โล159สวย139บอกไม่สวย <laughs> ก็เลย ร้อนก็ได้นะ มันคือใหญ่มาก ใหญ่สุดๆนี่ มันไม่ได้แพงเลยนะ โลละ159เนี่ยออกไปแยกตรงเนี้ยแล้วแบบ อันนี้ก็500 480เท่าไหร่ไม่รู้ นี่เลย โอ้โหมันแบบ นั่นนะปีหนึ่งขอกินครั้งเดียวเองเพราะว่า กินมากกว่านั้นก็ไม่ได้ เสียดายตังค์ เอาจริงนะ เสียดายตังค์สุดๆอ่ะ มันกินแค่แบบให้มีความสุขอ่ะ ฟินให้มีความสุขให้รู้รสแล้วก็ หายอยากไปแล้วก็พอ กลับมาปีหนึ่งก็กินครั้งหนึ่งแค่นั้นแหละ แต่เสื้อผ้าเนี่ยแบบซื้อแบบ ไม่อั้นนะไม่ยั้งนะซื้อเสื้อผ้าเนี่ยแต่ถ้าทุเรียนนี่แบบ
ยังทุเรียนนี่ยังได้อยู่
ยังอดได้อะแต่เสื้อผ้านี่อดใจไม่ไหวจริงๆกับรองเท้าแต่ทุเรียนอดใจได้นะ ต้นเบนนะไฮ
โอเค
เอ้าเปลี่ยนข้างทำไม
เดี๋ยวอย่างต้อง
เขาจะให้โฟกัสที่ขา ว่าใครเป็นคุณนายใครเป็น
ให้ทำปากจูเลย ทำไมแล้วอ่ะ โอ้แล้วกล้องสดด้วยนะ
เอาไปทำไง เฮ้ยน่าจะเรียกสองแถวแล้วเรียกมาทำไมเนี่ย
ไม่รับเลย
One one two three
ไม่มีนะของหวย
นี่หรือคือห้องน้ำ เมืองไทยคือสุดยอด
โอ้ไก่ แม่ลูกแม่ ก็นิ่มแล้วเหรอ
นี่คือก๋วยเตี๋ยวคั่ว
ท้องเปิ้ลก็ไม่ได้ใหญ่แต่อยาก ชิมนิดๆหน่อยๆแค่นั้น มันหอมมันอร่อย
อร่อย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 
กินอะไรอ่ะทำมาบอกให้ทำกินตอนเย็น
ว้าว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  โอ้ โอ้แซ่ โอ้ โหโหโหยายกะ <laughs> ยายง่วงยัง ง่วงยัง มาทำอะไรนะ มาหาอะไรนะ
หากินข้าว
<laughs> พิษ มาหาพลัง เจอยังพลังเจอยังนั่นไงก็มาหาพลังนะบอนั่นไงมาหาพลังก็เจอพลังแล้วนั่นไงนั่นไงใช่ไหม มหาอะไรมหาอะไรมหา
มาพลัง
โอ้โหกว่าจะได้รูปเนาะ กว่าจะได้รูปเนาะ จูปากจู ปากจูปากจู ปากจูปากจู
นั่งด้วยนั่งด้วยนั่งด้วย
เออ ปากจู สาวสาวสาวเนี่ยทำอะไรก็ทำ ยาย ยายอันนั้นอะไรอันนั้นอะไร จระเข้กินไหม
กิน
ฮะใครจะกินจระเข้ ฮะพายายมากินจระเข้เนี่ย ฮะ <laughs> ยาย
เฮ้
อ๋อมันเป็นซี่โครงแบบนี้เหรอ
หันโชว์เนื้อมันก็อยู่ในนั้น
อ๋อ ก่อนมีการแบบกล้าๆกลัวๆเอามือยัดเข้าไปยายยายเอามือยัดเข้าไป <laughs> แต่ฮะ อะไรแกกินครโคดิลล่ะเด้เอเอ็กแต่
อันนี้ของจริง
ครับเบิงแล้วจะไม่รู้นะว่าอะไรจริงไม่จริง เนี่ย Hva som er ekte og uekte. Ekte så kjenner det på tennene. Det spiss og så magen. Magen. Magen ซ่อน โอ้โอ้โอ้น่าเกลียดโอ้ยอย่าไปเปิดของเขา เอาไหนไหนยายกินอะไร อร่อยไหมยาย
ยายกินอันนี้
ยายกินอะไร
แก้วไม่มี
อร่อยไหมทำหน้าอร่อยทำหน้าอร่อย ทำหน้าอร่อยหน่อยยาย มันฝรั่งก็บอกมาหาฝรั่งไงเนี่ยก็เจอแล้วเนี่ยมันฝรั่ง
ไม่เขาไม่มีแกนอนฟัง ยายผมให้ไปนอนนะ
เออ100สงสาร ยายบอกได้ต้นนี้ละไม่ไปไหนละ <laughs> เนี่ย
Men vi liker ikke på filmer.
เอาเก็บไว้ดูลูกไหน เอาเก็บไว้ดู บ้าน เออ นั่นแหละแม่จะเอาตัวเองนั่นแหละลงแบบนี้แหละ
Nei, ikke. Men bare ikke.
อันนี้ครบทีมเลยจ้ะ เบสบอลฉาย ขิม
เดี๋ยวได้ยินเสียงเพลงนะเขาจะทำไงนะ
หยอดไหมหยอดไหม หยอดไหมเออ เออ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 เอาละแม่เอาละแม่ยอดนะแม่ ยอดหรือยัง โอ้ยกูขี้เดียดเนี่ย โอ้ยสนุกสนุก มาซื้อของเขาก็ยังมาตำเองอยู่ แจ็คเอ็นโคเคน มันขึ้นมันขึ้น แม่ค้าเก่าเฮ้ยเห็นโคกเห็นสากแล้วแบบใจมันนะ อ่ะ จริงๆปีหนึ่งกินครั้งหนึ่ง ใช่ไหม โอ้โหกว่าจะได้กินโอ้ยนั่นอันนั้นอันนั้นโอ้โหนะอันนั้นอันนั้น เอากินกินกินทีนี้ โอ้มันเป็นยังไงมันฟินไหม ฟินฟินฟินไหม เอาดะเอาดะ ลอยได้เลยใช่ไหมน่ะ ปีละครั้งอะสงสัยเมียเลี้ยงไม่ดีเห็นไหมไม่เคยซื้อทุเรียนให้ผัวกินเลยเนี่ยเป็นเมียประเภทไหนเนี่ยซื้อทุกอย่างยกเว้นทุเรียนให้ผัว โอ้โหอันนั้นนะโอ้ย นิ้วตีนก็เลียน